ทดลองวิทยาศาสตร์กับครูเมย์
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูเมย์ในกิจกรรม การทดลองวิทยาศาสตร์ แต่จะเป็นการทดลองในเรื่องอะไรนั้น เด็กๆ พร้อมที่จะไปสนุกกับครูเมย์หรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเด็กๆชูมือขึ้นค่ะ เอามือวางไว้บนตักค่ะ น่ารักมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ กิจกรรม หมุดลอยน้ำ วัสดุอุปกรณ์ 1. กะละมัง 2. น้ำ 3. ลวดหนีบกระดาษ 4. หมุดหัวร่ม และ 5. ผ้าเช็ดมือเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รายการอุปกรณ์มีนิดเดียวเองใช่ไหมล่ะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองกันครูเมย์ขอถามเด็กๆก่อนนะคะว่า เด็กๆเคยเห็นตัวอะไรเดินบนผิวน้ำบ้าง มีตัวอะไรบ้างคะที่สามารถเดินบนน้ำได้ มีหรือเปล่าเอ่ย มีหรือไม่มีนะ ใครเคยเห็นบ้างคะ ยกมือดูหน่อย เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันคือตัวอะไร ที่ครูเมย์เคยเห็นนะคะ มันเป็นตัวลักษณะขายาวๆ แล้วเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมันถึงเดินบนผิวน้ำได้ แล้วทำไมมันไม่จมคะ เด็กๆลองตอบครูเมย์ดูสิคะ เด็กๆพร้อมยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูเมย์ไปทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหมุดหัวร่มขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วนับไปพร้อมๆกับครูเมย์เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เราจะหยิบหมุดหัวร่มมาวางไว้ 10 ตัว และ 2 นะคะ ให้เด็กๆหยิบลวดเสียบกระดาษขึ้นมาอีก 10 ตัวเช่นกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8
9 และ 10 ตัว ครบแล้วนะคะเด็กๆ เราจะทดลองวางในน้ำกันเลยค่ะ ก่อนที่จะวางนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดูก่อนว่าน้ำในกะละมังของเราเนี่ยนิ่งพอหรือยัง ถ้าน้ำเด็กๆเพิ่งใส่ลงไป น้ำมันจะยังเคลื่อนที่อยู่ยังไม่นิ่ง เราจะใส่ลวดหนีบกระดาษหรือว่า หมุดหัวร่มลงไปแล้วมันจะจม เด็กๆต้องรอให้น้ำนิ่งก่อนนะคะ ถ้าน้ำในกะละมังของเด็กๆนิ่งแล้วใส่ไปพร้อมๆกับครูเมย์เลยค่ะ ครูเมย์จะทดลองใส่ตัวที่1แล้วนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ หู หมุดของครูเมย์ลอยได้ของเด็กๆลอยได้หรือเปล่าคะ งั้นเรามาใส่ตัวที่2กันเลย มาทดลองดูตัวที่2โอ้โหทำไมตัวที่2ถึงจมคะ เด็กๆต้องมีวิธีการวางยังไงให้หมุดมันลอยน้ำได้คะ โอ้โห ตัวที่3ของครูเมย์เป็นยังไงคะเด็กๆ แล้วของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ลองกันอีกตัวนะคะ อ้าวจมอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของครูเมย์จะลอยได้กี่ตัว และของเด็กๆจะลอยได้ทั้งหมดกี่ตัว โอ้ลอยได้อีกแล้ว ครูเมย์อยากเห็นของเด็กๆจังเลยค่ะ อ้าวจมอีกแล้วค่ะ เอ๊ะต้องวางยังไงหน้าหมุดถึงไม่จม คราวนี้ถึงคิวของลวดเสียบกระดาษบ้าง ดูกันนะคะว่ามันจะจมหรือมันจะลอย โอ้โห ลอยตั้งแต่ตัวแรกเลย ตัวที่2ของครูเมย์ลงไปแล้วค่ะ อ้าวตัวที่3จมเลย เราต้องวางยังไงนะ โอ้โห ครูเมย์เก่งไหมคะเด็กๆ ของเด็กๆลอยไหมเอ่ย ลอยหรือจมคะ แล้วถ้าครูเมย์โยนลงไปแบบนี้ ปล่อยลงไปเลยแบบนี้จะลอยหรือจะจมเรามาดูพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ อ้าวจมเลย แสดงว่าเราต้องมีวิธีการวางแบบไหนคะ ลวดเสียบกระดาษถึงจะลอยน้ำแบบนี้ จากการทดลองนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นแล้วว่าลวดเสียบกระดาษและหมุดหัวร่มลอยน้ำได้ และเด็กๆพอจะทราบหรือยังคะว่าทำไมแมลงเหล่านั้นถึงเดินบนผิวน้ำได้ครูเมย์ฝากให้เด็กๆคิดด้วยนะคะ เด็กๆคะ เรามานับพร้อมๆกันสิคะว่าลวดหนีบกระดาษกับหมุดหัวร่มของครูเมย์ลอยน้ำอยู่ทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอ้โห ครูเมย์เก่งไหมคะเด็กๆ แล้วของเด็กๆ มีทั้งหมดกี่ตัว ลอยน้ำได้กี่ตัว บอกครูเมย์ด้วยนะคะ
แนวคิด น้ำมีแรงยึดเหนี่ยวบริเวณผิวน้ำเรียกว่า แรงตึงผิว แรงตึงผิวจึงทำให้วัสดุที่มีน้ำหนักเบามากๆ สามารถลอยน้ำได้ ดังนั้นหมุดและลวดของเราจึงลอยน้ำได้ค่ะ